นาทีแห่งความระทึกใจเริ่มขึ้นแล้วนะวันนี้ หอยหลอดมาแล้วมาแล้วครับ กำลังจะหยอดเหรียญ ผ่านไป15 วินาทีหยอดเหรียญปล่อยตัวโต้มาจับบาสเกต วางไว้ในหุ่น ในเขตไปด้วย ทีม collector ถอยหลังมาวางที่ หุ่นอัตโนมัติ เรียบร้อย ไป เดิน เดินซ้ายหัน เดินไปแล้วครับ โอ้โหครับอสมทวิ่งไม่ทันเลยครับอสมทวิ่งเป็นคน ไปแล้วครับไปแล้วครับ กำลังจะคว้าซาลาเปาชุดล่าง เวลาผ่านไป1 นาที 15 วินาที ดูซิว่าจะไปฮอนในแก่นด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ ซาลาเปาเขียวครับใส่ใบเตยใส่ลงไปแล้ว ไส้ข้าวโพด ใส่ลงไปอีกแล้วครับ เอาละครับเอาเด็กเอาไปนวดยก สีม่วง
ไอ้นั่นนิ่งเลย
สีม่วงหนึ่งสีม่วงลงแล้วครับเป็นงอนได้แก่นเป็นงอนได้แก่นโอ้โห สุดยอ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 ด